สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ แจงด่วน ฟิล์ม รัฐภูมิเสียชีวิตแล้ว ฟิล์ม รัฐภูมิแจงด่วน หลังลือเสียชีวิตแล้วทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้ เมื่อหนุ่มฟิล์ม รัฐภูมิได้ออกมายอมรับว่าเจ้าตัวนั้น ตรวจพบว่าเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วขั้นสุดท้าย อีกทั้งช่วงแรกๆ เมื่อรู้ว่าป่วย ก็กลัวจนหลอนและทำใจไม่ได้ เพราะกลัวว่าจะตายล่าสุดหนุ่มฟิล์ม รัฐภูมิได้ออกมาเปิดใจกับทีมข่าวว่าโรคลิ้นหัวใจรั่วเป็นมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ปี 64 เริ่มจากที่นั่งสมาธิปกติจะได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง พอนั่งครั้งนี้ไม่ได้ยินอะไรเลย แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร นอนตะแคงข้างปกติจะนอนตะแคง แขนเราจะหนีบหัวใจ รู้สึกมันเต้นแปลกๆ ต่างจากเดิม เช้ามาเลยไปตรวจร่างกายเพราะเป็นคนคิดมากเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ พอหมอตรวจก็ตกใจ ทำไมเสียงหัวใจแปลกๆ เลยคิดว่าต้องมีอะไรแน่ๆ เข้าตรวจใหญ่ เลยรู้ว่าลิ้นหัวใจช่องล่างซ้ายรั่ว ขนาดร้ายแรงที่สุด ซึ่งลิ้นหัวใจทางการแพทย์จะมี 4 ระดับ ตั้งแต่เบาไปถึงหนัก เบาสุด 1 หนักสุด 4 ของผมขั้นที่ 4 ก็ตกใจ เป็นห่วงแม่ เราคิดว่าจะตาย เพราะไม่เคยเป็น แต่หมอให้ข้อมูลให้ความรู้ว่านวัตกรรมทางการแพทย์เขาผ่าได้ และมีผ่าแค่ 2 แบบคือผ่าตรงกลางอก กับผ่าตรงใต้ราวนม ผมเลยถามหมอว่ามีที่ไหนบ้างที่ผ่าตรงใต้ราวนม เพราะคิดว่าถ้าผ่าหน้าอกคงรับไม่ได้ ทางคุณหมอเลยแนะนำว่ามีอยู่ที่เดียวคือรามา ผมเลยไปตรวจอีกรอบที่รามา และนัดคุณหมอไว้ ก็วางแผนว่าจะผ่าและจะตรวจร่างกายทุกเดือน เพื่อดูว่าร่างกายเรามันแย่ไปกว่านี้ไหม ซึ่งหมอก็ตั้งใจไว้อยากให้ผ่าเดือนเมษายนปีหน้า ก็เลยต้องเช็คตลอด เพราะข่าวคนตายด้วยโรคหัวใจเยอะมากจนหลอน ช่วงแรกๆทำใจไม่ได้เครียดมาก เตรียมวางแผนชีวิตไว้เลย ถ้าตายพ่อแม่จะอยู่ยังไง แต่พอเริ่มอยู่กับมันได้ก็เริ่มชิน ดูแลตัวเองออกกำลังกายเบาๆ พยายามเดินเยอะๆ ห้ามกินเค็ม ห้ามนอนดึก และด้านคุณหมอก็ให้ยาละลายเกลือมา ที่กินแล้วให้เกลือออกไปจากร่างกาย เพราะคุณหมอบอกว่าเกลือจะทำให้หัวใจเราโต พอโตแล้วน้ำจะท่วมปอด อาการอื่นๆก็จะตามมา ล่าสุดต้องออกมาเคลียร์ด่วน ฟิล์ม รัฐภูมิ หลังมีข่าวปลอมว่าตัวเองเสียชีวิต โดยเจ้าตัวโพสต์ข่าวปลอมที่อ้างว่าตัวเองเสียชีวิต พร้อมแคปชั่นด้วยว่า ยังปลอดภัยดีอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจกันนะครับ ยังลงพื้นที่ไม่หยุดเลย ยังช่วยชาวบ้านอยู่ตลอด น่าจะตายยากครับ ฮ่าฮ่าฮ่าขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ